ไมล์น้อยราคาถูกแถมผ่อนสบายด้วยนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลย nissan almera หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะคะ ปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาด รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆราคาเบาๆผ่อนสบายๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะเป็นตัว nissan almera หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าคันนี้ราคาค่าตัวถูกด้วยนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย แปดกไก่ยอยักษ์ หนึ่งแปดหกสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีดำเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวยางนะคะ เป็นยางที่ติดมาพร้อมกับตัวรถเลยนะลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้ไปใช้งานแน่นอนนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สภาพเดิมๆซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้ราคาถูกมากนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้รถปี สอง พันสิบเก้า นะคะ ไมล์น้อยมือเดียวไปใช้งานกันเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่ง นะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคันนี้ ในส่วนของมือจับประตูทั้ง สี่ ด้านนะคะ คันนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟหน้าเปิดออโต้ได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรได้เลยนะลูกค้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรเลยนะคะ ส่วนเลขไมล์ของรถคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน โล อ่า ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะ เมื่อต้นคลิปพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ คันนี้ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะ ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวนะคะ กระจกเดิมทุกบานด้วยสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำด้ายแดง เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะ เบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยร้าวเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะ ดูแลทำความสะอาดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่เรื่องระบายอากาศนะคะ ระบายความร้อนเนี่ยระบายได้ดีเลยสำหรับเบาะผ้านะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาดูรถกับเพชรยนต์นะคะ ได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้าง นั่งสบายๆ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลาง ดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้อีกด้วยนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำเนี่ย นี่นะ บอดี้สวยๆเลยนะคะ บอดี้กว้างๆ แล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าพวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตเดี๋ยวดึงให้ดูนะ เม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะนี่ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้ได้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดมาให้อีก สาม จุดนะลูกค้า สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ป้ายทะเบียนนี้นะคะ แปดกไก่ยอยักษ์ หนึ่งแปดหกสี่ กรุงเทพมหานคร สนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ บอดี้ด้านหลังของรถนะคะ บอดี้กว้างๆเลย บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังปรับสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ ลูกค้าดูด้านในนะนี่ โครงสร้างเดิมๆตะเข็บรอยเย็บอะไรเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ รถยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคะ นัดมารีวิวได้ชมกันก่อน ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานไม่มีรอยสนิมรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านท้าย สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งานแบบผ่อนไม่แรงผ่อนสบายๆคันนี้ แนะนำเลยนะ ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่ง นะคะ เงินเดือนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ เนี่ยก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะคันนี้ถ้ามีเครดิตนะยิ่งออกสบายเลยนะคะ ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิต ขอเงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้นะคะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้เลยนะ เอารถไปผ่อนกันก่อนนะคะ ลูกค้าผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆแล้วก็ค่อยขยับขยายเป็นคันที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่ภายใน ไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่ช้ำเลยนะ รถปี สิบเก้า ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะ ลูกค้ารถมือเดียวด้วยนะคะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้คันนี้กระจกเดิมทุกบาน สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ เหลือเก็บรายละเอียดด้านหลังแค่เล็กน้อยนะคะ ลูกค้าก็พร้อมใช้แล้วนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรเลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลย เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะคะโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เช็คข้อมูล เช็คประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ไม่มีชนหนักการันตีให้เลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน แล้วก็หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ หรือว่าสติกเกอร์มอกมีติดที่เห็นเด่นชัดเลยนะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไปใช้งานได้ยาวๆนะ ปีใหม่ ไมล์น้อยราคาถูกผ่อนสบายแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH คันนี้นะคะ ปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันหนึ่งร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ